บอกเลยครับว่าหอมนุ่มหวานมันด้วยเม็ดของบัตเตอร์สกอตนะครับซึ่งวันนี้เราจะนำขนมปังบัตเตอร์สกอตมารับประทานกับเนยข้าวโพดหวานครับ ความหวานของข้าวโพดความหอมของโรสแมรี่เข้ากับเม็ดบัตเตอร์สกอตได้อย่างดี ไม่ลองไม่ได้ละครับ